สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 15-30 มิถุนายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูนะครับสำหรับชาวมีนลัคนามีนจะมีดวงดาวในการยกย้ายราศีอย่างไรกันบ้างโดยจะมีดาวอาทิตย์ดาวเกตุสุริยะแล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่อธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวราศีมีนลัคนามีนมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาว พฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีนะครับได้โคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่3ของลัคนาคือตำแหน่งราศีพฤษภใช่ไหมครับก็จะอยู่ในตำแหน่งที่โยกหน้าลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดูดีอยู่พอสมควรนะครับและดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าเป็นพลธาตุของตัวเองได้ก็เลยทำให้เกิดลักษณะของความมั่นคงความเข้มแข็งในเรื่องของธาตุดินทำให้ชาวมีนลัคนามีนนั้นมีความมั่นคงความเข้มแข็งนะครับมีในเรื่องของการติดต่อ connection กับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางค่อนข้างบ่อยไม่ค่อยอยู่กับที่หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการติดต่อการสื่อสารอย่างที่บอกว่ามี connection ค่อนข้างเยอะนะครับมีความโดดเด่นในวงสังคมมีในเรื่องของการคิดการทำสิ่งต่างๆก็มักจะมีการโน้มเอียงการพัฒนาไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จมีการเรียนรู้มีการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างนะครับมีการติดต่อการสื่อสารกับญาติพี่น้องเพื่อนพ้องสังคมนะครับออกสังคมมากขึ้นด้วยนะ ประมาณนี้เดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่แบบนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะทำให้ชาวมีนลัคนามีนนั้นผ่อนคลายในเรื่องของสิ่งที่มีดาวราหูนะครับโคจรทับลัคนาของชาวมีนนะครับอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยที่ดาวราหูเนี่ยทับลัคนาของชาวมีนนะครับก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของการเป็นพินทุบาทตนุรักษ์อยู่พอสมควรเพราะดาวราหูเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศนะหรือวินาศนะครับโคจรมาทับลัคทำให้ชาวมีนอาจจะดูมีความรู้สึกอึดอัดนะครับหรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการมีโรคส่วนตัวนะครับมี introvert มากขึ้นกับในเรื่องของความคิดของตัวคุณเองนะครับอยากจะคิดอยากจะทำอยากจะ ดำรงชีวิตอะไรเนี่ยมักจะอยากอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวไม่ค่อยแบบอยากจะมีอะไรที่มันเป็นเหมือนกับว่าคือมันมีสังคมได้แหละเพราะดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนสังคมแต่ตัวคุณเองเนี่ยมักจะมีความโดดเดี่ยวในลักษณะที่ว่ามักจะอยากมีมุมเงียบๆนะครับหรือว่าอยากจะคิดเงียบทำเงียบไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายกับตัวเราเองมันจะมีเหมือนกับแบ่งออกเป็น2 part นะครับประมาณนั้นถ้าอยู่กับเพื่อนก็จะเต็มที่กับเพื่อนนะครับเต็มที่กับญาติพี่น้องเต็มที่กับเพื่อนพ้องกับสังคมแต่ถ้าบทจะมาอยู่คนเดียวปุ๊บก็เงียบแบบโลกลืมเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงิน อิทธิพลการเงินนะครับสำหรับชาวมีนคือราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลข 3 ได้โคจรมาเป็นเกษตรบดีนะครับดาวอังคารเนี่ยมาจากภพเรือนสุภะและมาจากภพเรือนการเงินด้วย จึงทำให้ชาวมีนนั้นมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงนะครับขยันหาในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยค่อนข้างดูมี การพัฒนาการเติบโตที่ดี มีในเรื่องของการเงินที่มีการได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับ มีการต่อยอดมีการพัฒนาดีมากขึ้นนะครับ มีความสำเร็จที่ดี มีการได้รับการสนับสนุนการยอมรับนะ ชาวมีนลัคนามีนในช่วงเดือนนี้อาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณมากขึ้น เพราะว่าดาว ราศีพิจิกเป็นภพเรือนสุภะ สุภะเนี่ยไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับ เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะมีการเติบโตการพัฒนาในเรื่องของ ตำแหน่งชื่อเสียงของคุณแล้วนะครับ บางคนอาจจะมีการปรับฐานเงินเดือนทำให้การเงินของคุณนั้น อัพฐานเงินเดือนขึ้นไปนะครับสำหรับใครที่ทำงานประจำส่วนใครที่ทำรายได้ในเรื่องของการเงินอยู่แล้ว หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัว อันนี้ก็จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับ มีการพัฒนามีการต่อยอดมากขึ้น อาจจะมีการเพิ่มขยายสาขา หรือมีการพัฒนาในบริบทในสิ่งอื่นๆที่ดีขึ้น พัฒนามากขึ้นทำให้ต่อยอดในเรื่องของผลผลิตในเรื่องการเงินนะครับ เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำนะครับ ดีมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับ นะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของดาวที่ชุมนุมกันอยู่ในเรือนพันธุ มีอาทิตย์มีดาวพุธแล้วมีดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนพันธุนะครับ ทั้งหมด 3 ดวง โชคดีที่ดาวทั้งหมดนั้นเป็นดาวที่ โอเคต่อกันดูดีต่อกัน จึงทำให้เกิดการพัฒนามีการเติบโตที่ดีและมีความมั่นคงในสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ชาวมีนและก็ลัคนามีนนั้นมีโอกาสดีๆกับในเรื่องของการที่อาจจะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินได้อสังหา บางคนอาจจะซื้อบางคนอาจจะขายก็ได้นะครับ บางคนอาจจะขายบ้านขายคอนโดขาย อสังหาต่างๆ แล้วเกิดผลที่ดีแล้วก็ได้รับการ ยอมรับการตอบรับนะครับ อาจจะดีแบบนะครับก็ได้เนาะหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการได้รับโอกาสสิ่งดีๆในเรื่องของการ มีความมั่นคงในชีวิตของคุณมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ได้ดีจากในเรื่องของการทำผลกำไรการตอบแทนนะครับ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าเหมือนกับญาติพี่น้องนะครับ ให้การช่วยเหลือสนับสนุน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ partner หุ้นส่วนอะไรแบบเนี้ยก็ให้การยอมรับให้การสนับสนุนดีนะครับ แล้วก็ต่อยอดพัฒนาได้นะครับทำให้กำไรของเราเป็นกอบเป็นกำก็ได้เช่นกันนะครับ ถือว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะที่ดีนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีขึ้นทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการงานกันบ้าง อิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวมีนก็คือราศีธนูของได้ดาวพฤหัสบดีเลข 5 ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะอย่างที่บอกไป แสดงว่าชาวมีนลัคนามีนจะมีการเดินทางกับในเรื่องการงานนะครับบ่อยมากขึ้น แต่การเดินทางจะเป็นการเดินทางแบบระยะสั้นๆ บางคนอาจจะไปถึงระยะ ยาวนะครับต่างจังหวัดต่างประเทศเพราะมีดาวราหูกุมลักด้วยราหูมาจากภพเรือนวินาศวินาศแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลมาโคจรทับลักจึงทำให้คุณอาจจะเดินทางข้ามจังหวัดข้ามประเทศก็ได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องการงานก็จะเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่มี connection ต่างๆต้องเดินทางต้องติดต่อต้องสื่อสารมากมากขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้เนาะแต่มันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็มีการต่อยอดพัฒนามองอะไรแล้วไปข้างหน้าได้ดีขึ้นอย่างที่บอกว่าผลประกอบการธุรกิจการค้าการลงทุนก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับการงานก็มีความมั่นคงมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับ ในเรื่องของฐานเงินเดือนนะครับมีอะไรดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณมากขึ้นนั่นแหละนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆโดยเฉพาะต่างถิ่นแดนไกลเพราะดาวราพะไปอยู่ในเรือนวินาศด้วยนะครับเราก็จะได้ลาภได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันนะครับหรือได้ลาภกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันเลยนะครับความรักของชาวมีนนะครับคือราศีกันครองด้วยดาวพุธเลข4ได้โคจรไปเป็นเกษตรบดีอยู่ในช่วงประมาณ 15-27 มิถุนายน เท่าที่ดูนะครับความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างโดดเด่นความรักความสัมพันธ์มีโอกาสได้คอมมิตเมนต์ความรักความสัมพันธ์มีโอกาสจะมีความมั่นคงที่ดีนะครับได้รับความสุขการสมหวังนะครับที่ดีประสบความสำเร็จดีขึ้นใครที่มีปัญหาในอดีตมามันก็จะค่อยๆคลี่คลายแก้ไขนะครับแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ที่มีความโดดเด่นนะครับคอมมิตเมนต์อย่างที่บอกไปแล้วมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณมากขึ้นบางคนอาจจะมีความรักที่มีความสุขความสมหวังความราบรื่นที่มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะดาวพุธเนี่ยจะเลื่อนลงมาที่ราศีกรกฎในช่วงประมาณวันที่ 27 มิถุนาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ยังถือว่าดีอยู่เพราะว่าดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าตรีโกณลัคนายังถือว่าได้รับอานิสงส์กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีความสุขความสมหวังความราบรื่นนะครับความรักยังพอที่จะมีโอกาสดีๆนะครับการได้รับการสนับสนุนความมั่นคงแบบนี้ยังถือว่ามีนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะครับความรักยังถือว่าไปในทิศทางที่ดีแบบก้าวกระโดดเลยเช่นกันนะครับก็ลงตัวดีนะคอมมิตเมนต์ได้นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ